สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราอยู่กับเกม DeadPenalty หรือว่าการลงโทษด้วยความตายนะฮะเป็นเกมโทษประหารชีวิต ซึ่งผมเคยเห็นใน TikTok ก็คือ มันจะ สุ่มคนนะทุกๆรอบมันจะสุ่มคนนะฮะเข้าไปแล้วก็ปุ๊บ ทันไหม อ่าตอนนี้มีสิบ ยังมีไม่เยอะนะ ก็คือเราสิบแปดคนนะถึงจะเกมจะเริ่มนะ ก่อนอื่นก็กดมาตรงนี้ก็ได้ Diary Spin นะผมกดได้ห้าร้อยนะ Diary Spin จากนั้นก็ในร้านค้าก็ไม่มียังไม่มีพรีเมียมนะก็คือยังซื้ออะไรไม่ได้นะด้วย Robux Robux นะ มามาสุ่มกันก่อน หัวใจเนี่ย อ่ะโอเค หัวใจเป็นไอเทม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ธรรมดานะถือว่าโชคผมไม่ธรรมดานะเนี่ย ปึ๊บ ทับทิมเนี่ยรูบี้ ทำไม่ธรรมดาเหมือนกันหรือเปล่า โอ้ธรรมดานะ ตรงนี้ใส่ได้นะโอโอเคติดตั้งนะ อ๋อมีอีโมจิให้ด้วยนะโอเคสิบแปดคน เกมนี้คนญี่ปุ่นผมเข้ามาสองเซิร์ฟเวอร์แล้วคนญี่ปุ่นเยอะมากเลยเนี่ย ถือว่าเซิร์ฟนี้ มีกี่คนละหนึ่งสองสามสิบคนนะอีกแปดคนนะ มาอีกแปดคน สิบสองคนละ อ๋อก็คืออันนี้คือมีคนเล่นไปก่อนเราเนี่ยแล้วก็ ก็คือทีมที่แล้วเล่นไปก่อนเราแหละ นี่นี่ ตัวเกมผมก็ยังไม่เคยเล่นนะก็เหมือนคิดว่ามันน่าเป็นการการเออกากาชานะก็คือใคร ใครที่ โดนนะก็ก็ออกแค่นั้นนะหรือเปล่านะครับ สิบสามคนละอีกห้าคนนะเข้ามาเลย สิบสี่ไหมสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วคนสุดท้ายนะปุ๊บนับถอยหลังสามสิบวิ มาสิบเก้าวินะยี่สิบคนนะ ตรงนี้ไม่เขาไม่เข้ามาแล้วมั้งเนี่ย เข้ามาซิเข้ามาซิอย่าไปเต้นข้างนอกนั้น เจ็ดวินะฮะ หกห้าอ่ะยี่สิบ ยี่สิบคนนะ สิบเก้าคนนะมาเริ่มเลย อันนี้ก็เป็นเกมแรกของผมเหมือนกันเนาะ ที่เล่นนะ ปึ๊บ อุ้ย
Welcome to the Death Penalty Program.
สวัสดี ยินดีต้อนรับ Dead Penalty โปรแกรม
Today,
นะ
you will undergo a series of experiments. Compliance is not only crucial but mandatory. Therefore, measures have been implemented to ensure the integrity of our testing process.
โอ้ยโอ้ย โอ้ครับกำลังเข้าสู่ testing process
Let us commence with the first experiment. In exactly one minute,
หนึ่งนาที
one participant will be executed.
จะมีหนึ่งคนที่โดนประหารนะ
We, at Vintage Men's Clothing, extend our gratitude for your non-voluntary participation. Good luck.
โอเค ต้องโหวตคนหรือเปล่า มา ตาแรกหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห รอดเนี่ย รอดแน่ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ชิโร่เอ้ย ผมโดนวะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ถึงผมแล้ว อ๋อ ไม่ ผมไม่โดนว่ะ ฮิชิโรนานัตสึ เนี่ย
Subject will now be given a moment to say their final words.
อ้าวสวยละ เฮ้ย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  เฮ้ย ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ ผมวิ่งก่อน วิ่งก่อน เอ้ย อื้อหือ อ้าว อยู่ไหนอะ มองไปแล้วเหรอ เหลืออีกสิบคน สิบหกคนที่ยังอยู่เนี่ย อ๋อ หนึ่งคนแล้วก็จะมีการแข่งกันใช่ไหม หยุด
Dropper has been selected. All subjects must stand on a trapdoor.
ดับเบิลทำงานแล้วเนี่ย
One subject will choose which door to drop. If they Fail to choose in thirty seconds, they will instead be executed.
อ๋อ มันก็คือ มีประตูสองบานใช่ไหม หนึ่งคนจะ จะโดนล่วงลงไป อีกคนหนึ่งก็จะอยู่เนี่ย เท่าที่ผมแปลนะเมื่อกี้ คิรัวนะ อือหือ โปเตโต้ อืม คืออะไรอะ ไม่เข้าใจ เหลือสิบ สิบสี่คนนะ เรายังรอดนะ ดวลกันนะ การรายการโปรด ฆาตกร
The murderer experiment will now begin. One subject will be
ประสบการณ์ของ ฆาตกรเริ่มแล้วเนี่ย
given the directive to eliminate as many subjects as possible.
เหมือนหนึ่งคนจะสามารถคิวได้หรือเปล่า หนึ่งคนเป็นฆาตกรไหม ผมแน่เลยอ่ะ โดนผมละ เอ้ย ไม่โดน ไม่โดนไกลอยู่ ผมอยู่ตรงนี้ คนนี้เป็นฆาตกรเหรอ
The murderer has now been selected.
เอา สวยละ
You will be given a brief moment to prepare. Good luck.
ปิดแล้วเว้ย อย่านะเว้ย อึ๊บ อึ๊บ อย่า อย่าโผอย่า อย่า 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 ฆาตกรจะเลือกใครครับตอนนี้ โอเค อยู่ในนี้น่าจะรอดนะ ถ้าไม่รอดผมจะสวนออกไปนะ ฆาตกรอยู่ข้างนอกนะ ไม่น่าเห็นเราเนี่ย หรือที่จริงก็เห็นแหละ แต่เขาก็ไม่อยากเปิดประตูเข้ามานะ กลัวเราสวนออกออกไป คุณอะไรเนี่ย ซุย ซุยเอ ซุยเอ้าเหรอ ซุยเอวันไป ซุยเอวัน มาละ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบสองคน เขามองเท่งเหรอ I hate you <laughs> ฉันเกลียดคุณเนี่ย
A generous sponsor has forced an experiment.
General Sponsor อะไรอะ ชีวิตใหม่เนี่ย อ๋อ เฮ้ย อ้าว คนได้ชีวิตใหม่ อ๋อ เขาออก คนนี้ไม่ออกนะ เฮ้ย รอดว่ะ เอ้ยเอ้ยน่าลุ้น น่าลุ้น น่าลุ้นอยู่ มา ตอนนี้เป็น ห้าปุ่ม เลือกครั้งสุดท้าย ดวลกัน การดำเนินการแบบสุ่ม รายการโปรด ฆาตกรเอาอีกแล้ว พี่ฆาตกรเอ้ย
The murderer experiment will now begin.
มา
One subject will be armed and given the directive to eliminate as many subjects as possible.
หนึ่ง คนจะได้ จะได้ ลบล้างหลาย subject นะ ในระหว่าง location ของฮิมเนี่ย ดูก่อน ดูก่อน ผมก็ดูก่อน มา ใครวะ โอเคอะไม่น่าผมละ ไปก่อนละ ไปแล้วเว้ยโกย
The murderer has now been selected. You will be given a brief moment to prepare.
โกยโกย
Good luck.
เขาเข้ามาผมจะสวนออกไปนะ คุณสกินนะ เป็นเกมที่ลุ้นอยู่นะเนี่ย อืม เหมือน เหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งอ่ะ ที่มันเป็นหมีตัว ตัวตุ๊กตาหมีใช่ไหม ที่มันเป็นเกมลงทันนะ เป็นเกมที่เลือกว่าใครเป็นฆาตกรในนี้จริงๆแบบนี้ คล้ายๆ ฟีลลิ่งคล้ายๆกัน แต่ว่าโดนละ อย่าเข้ามานะเว้ย เชือก เฉือน เฉือน เฮ้ย อย่าเปิดประตู อ่า เรียบร้อยอะ มีคนตายข้างต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ โอ้ย นาย ต่อหน้าต่อตาผมเลยวะ เหลือกี่คนวะเนี่ย ฆาตกรอีกแล้วเหรอผู้รักษาห้าปุ่มฆาตกรอีกแล้วอ่ะ ไปดวลกันนะมา
The next experiment selected is
ประสบการณ์ต่อไปเป็นการดวลนะ
Duel. Two subjects will be chosen to participate.
สองคนจะต้อง สู้กันหรือ เปล่า
Only one will come out alive.
แล้วหนึ่งคนก็จะรอดรอด มา จัดไปอะ ก็อยากลองบ้างนะดวลก็มา คนแรกเป็น ผมเป็นผมเลยเนี่ย ไม่ใช่อะเอ้ยผมจริงด้วยมา มาแล้วก็ใครอีกคน อ่า ผมจะสู้กับใครวะ อ่าคุณ เฮ้ย
Selected subjects must wait for the green light. Once the light goes green, fire your weapon. Any attempt to fire before the green light will result in immediate punishment.
โอเคฮะ ให้กินอะไรนะ โอ้ยไม่ทันวะไอไอเวน เฮ้ยมันทำได้ไงวะเนี่ย อ๋อมันแฮกเกอร์เหรอ โอ้โห
Five buttons have been added.
มาสิบสี่นาทีเนี่ย
One button contains instant death.
ไม่เป็นไรเรา เราจะดูให้จบแล้วกัน นะว่าใครจะเป็นคน
One at a time, a random subject will be selected to pick a button.
รอดคนสุดท้ายนะ
You will have thirty seconds to make your decision.
คุณมีสามสิบวินาทีในการเลือกนะ ปุ่มที่ถูกหรือเปล่าปุ่มอะไรอะ แล้วผมเจอแฮกเกอร์ โคตรสวยเลย คุณสกินเนี่ยแหละฆาตกรเมื่อกี้ งงเลย <laughs> ผมว่างงเหมือนกันได้ทำอะไรวะ อ๋อเขาให้เลือกเหรอ เลือกว่าปุ่มไหนจะถูกใช่ไหม ไม่เป็นไรฮะช่างมันนะ อ๋อคือมันมีจะมีปุ่มหนึ่งใช่ไหมที่ โอ้เรียบร้อยแล้ว <laughs> กลับตามทันนะครับโอเค <laughs> เรียบร้อยอะ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อเรามีชุบชีวิตไงแต่ไม่เป็นไรอะไม่มีมันก็ไม่เป็นไรเนาะ
Dropper has been selected.
ไว้ dropper อีกแล้ว
All subjects must stand on a trapdoor. One subject will choose which door to drop.
อ๋อถูกแล้วอันนี้คือเป็น dropper นะทุกคนจะ
If they fail to choose in thirty seconds, they will stand
อยู่ ที่ dropper แล้วจะมีคนหนึ่งที่ร่วงลงไปนะ มา มา คนนี้ โคตรเลือดเย็นน่ะ โอ้ เลือดเย็นจัด เดินไปกดเลยอะ ใบปลิวเนี่ย
A random subject will be given an item.
จะได้ไอเทมแบบสุ่มนะ อ่า random subject ก็คือพวกเราจะได้ random บางคนจะได้ไอเทมหรือเปล่า random subject มาคุณนี้ เขาได้ไอเทมเป็น เป็นระเบิดเหรอ เฮ้ย ปืน เอาละ อยู่ละ อยู่ อยู่ว่าจะเลือกใครแล้วตอนเนี้ย อ๋อ อันนี้คือของกันใช่ไหม เผื่อมีคน dropper มาใส่ก็ยิงเลยนะ รายการโปรดนะฮะ คืออะไร <coughs> เฮ้ย ยิงเลยเหรอ ใจเย็นสิ มาฮะ คนที่รอดชีวิตเมื่อกี้ คืออะไรรายการโปรด มา กับคนมีปืนนะเอ้ยไม่ใช่คนมีปืนดิ คนที่เลือดเย็นเมื่อกี้นะ
We will now begin voting.
พวกเราจะกำลังจะ โหวตนะฮะ
After each vote, the subject with the highest amount of votes will be safe.
คนที่มีโหวตสูงสุดก็ จะ เซฟนะ
The subject last picked will be executed.
คนที่โหวตสุดท้ายจะโดนประหาร ผมว่าโหวตคนนี้อยู่แล้วอะปะใช่ไหมอันนี้มันเลือดเย็นเกินอะมา แต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะมันให้เลือกเลือกกันเนาะอื้อหือเสียง มันมันให้เลือกคน dropper เนาะผมเป็นผมผมก็ต้องเลือกแหละเฮ้ยผมเห็นวิญญาณด้วยว่ะ คนนี้ก็เป็นวิญญาณด้วยผมอะ
Split or steal has been selected.
<laughs> ยิงผมว่าเมื่อกี้
Two subjects will be selected to participate.
โอเค Two subject จะสามารถขโมยของได้ปะสองคนจะจะได้ขโมยหรือโดนขโมยปะอ่านไม่ทันเมื่อกี้อ๋อคนแรกนะ ปืนนะ แต่หน้าคนนี้ดู ดูโปรไฟล์สวยมากเลยนะเนี่ย
Choose to split or steal.
โปรไฟล์ดีมากเลยนะ
If both split, neither gains but both survive. If one steals while the other splits, the stealer receives an item and the splitter is executed. If both steal, both are executed.
อ๋อ ถ้ากดไม่ไม่ steal อ่ะ จะรอดทั้งคู่ แต่ถ้า steal อ่ะ จะตายคู่ คนหนึ่ง steal คนหนึ่งไม่ steal คน save อะจะตาย มา ลุ้น แต่คนนี้เป็นฆาตกรเออไม่ใช่ดิ วูคุณวูนี่ว่าฆาตกรไปละ Believe in you ฉันเชื่อในตัวคุณนะเออโอ้โห โคตรเลือดเย็น โอ้โห หน้าใสหน้าแบบนี้แบบ You are Venom You are Demon โคตรเลวเลยอะโอ้โห การต่อสู้นะ คุณนี่โกรธมากเลยนะ คุณวูห้าแปดเนี่ย
Congratulations on making it this far into the experiment. This will be your final test.
ยินดีด้วยกับ Experiment Experiment นี่
In a moment a weapon will be selected.
เอ่อ ประสบการณ์นี้นะ
You must execute the remaining subject. The subject last standing will be granted freedom.
Subject สุดท้ายที่ต่อสู้แล้วก็ชนะนะ จะได้ Freedom อ๋อ เลือกอาวุธนะ แต่คนนี้ได้เปรียบคุณอะอะไรอะไรรีนเนี่ยเอลเอลรีนเนี่ย ปืนพกอ่าไม่ได้เปรียบละ มีปืนพกเหมือนกันนะ แต่ถ้าได้มีดกันแล้ว คนนี้ได้ปืนพกอ่ะ คนนี้ได้เปรียบ มา มา เป็นผีหลอก <laughs> วิญญาณหลอนอยู่ตรงนี้ โคตรแค้นนะวิญญาณแค้นนะคนลั่นไกลคนแรกจะเป็นคนเห็นเห็นนะ คนเหมือนเป็นเป้าหมายนะ น่าจะมีแสงออกมานะ เหลือสองคนสุดท้ายฮะผมเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ เหลือสองคนสุดท้ายนะ คุณฟล็อกนะ กับคนนี้นะ ดูแล้วกันครับ ปีศาจจะชนะใน ใน ในคราวนี้ปีศาจจะชนะหรือเปล่าเนี่ยเอาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ใครยิง ใครยิง ผมว่าอยู่ในเนี้ยแวบๆอะ แถวเนี้ย เฮ้ย มา ปีศาจกับผู้รอดชีวิตนะ เหมือนพระเยซูเนี่ย ผู้เกิดใหม่นะ มา ตอนนี้ใครจะชนะเนี่ย อือหือ มาแล้ว คุณฟล็อกนี่มันเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย มา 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 ลุย เอาละ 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 อุ้ย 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 โดน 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 เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย เฮ้ย เอา เอาให้ได้ เอาให้ได้ เฮ้ย หมด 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 กระสุนหมด กระสุนหมด เฮ้ย โดน โดน สูสีแล้ว สูสีแล้ว อีกดอก อีกดอก เออ เนี่ยฮะ ชนะ ไหม เหลือ เหลืออีกคนเหรอ ชนะใช่ไหม โอ้โห คนนี้นะฮะ ตายตอนแรกแล้วก็เกิดใหม่นะ ชนะนะฮะ ส่วนอีกคนนะ เป็นจอมวางแผน หักหลังคุณบูห้าแปด โอ้โห กลายเป็นเดมอนไปซะ กอดจริงๆ แป๊บนึงนะ ทุกคนว่าเป็นไงบ้างอะเกมนี้ โอ้โห จามเลยอะ ใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ ยิ่งคอมเมนต์ยิ่งดีนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจกันนะ เกมนี้สนุกมากนะ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เกมนี้แน่นอน ผมจะเป็นชัยชนะให้ได้นะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบายฮะ ขอเอามุมดีๆก่อน เดี๋ยวผมเอาลงคลิปเนี่ย นี่ นี่ไหม ไปแล้ว บ๊ายบายฮะทุกคน